พิมพ์คำว่ารอไว้เลยนะครับ พิมพ์คำว่ารออาจารย์ปริศนามาวันไหนเดี๋ยวจะถ่ายทำให้ FC ได้ชมเลขไม่เยอะนะครับเลขมีประมาณนี้นะครับ พิมพ์คำว่ารอทุกคนรอนะครับ เดี๋ยวแอดจะตามให้อีกเรื่องงวดนี้นะครับรอนะครับเลขคุณผู้ชมนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ได้เดินทางมาที่ กระท่อมสูง บ้านจะบกตำบลตะวังอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ แอดได้เดินทางมาตามเลข อาจารย์ปริศนาซึ่งงวดที่แล้วให้แม่นมากนะครับ FC งวดที่แล้วให้แม่นมากครับอาจารย์ปริศนานี่ครับ FC นะครับ อาจารย์ปริศนามาปล่อยตัวเลขให้นะครับนี่วงกลม 43 34 เต็มเต็มจานให้แล้วมีไม่กี่ตัว นะครับเข้าเต็มเต็ม มี 43 34 นะครับ นี่เลขอาจารย์ปริศนานะครับเข้าเต็มเต็มเลยครับ แต่ ท่านบอกว่ามาแล้วแต่ว่ารอที่จะมาปล่อยให้นะครับ รอที่จะมาปล่อยให้อีกรอบนะครับหลายคนมาที่กระท่อมสูงก็จะเจอตัวเลขนี้ ถูกเลขหลายคนนะครับเอสก็ตามมา ไหว้หลวงปู่แล้วก็จะมา สาธุสาธุเลยเดี๋ยว FC พิมพ์คำว่ารอนะครับ เดี๋ยวเลขมา ไม่เยอะนะครับอ่ะ สาธุสาธุ อ่ะขออนุญาต FC เมื่อกี้นี้เอสได้จุดธูป9ดอกแล้วนะครับ ให้ FC อธิษฐานจิตด้วยกันกับขอพรหลวงปู่นะครับ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับอธิษฐานจิตขอพรหลวงปู่ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมหิทิโกมหาลาโภ อหังปูเชมิสิทธิลาโภนิรันตรังพุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิอาริยะองสวงสัพพโนอิติปิโสนะโมพุทธายะ อิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิเมสาธุสาธุ สาธุกำตุยถูกกำตุยเตียนกำตุยมามังอากูอากูนะครับสาธุ ใบตึกเจียเด้อข้าวน้ำดี สาธุสาธุนะครับ FC เดี๋ยว พา FC เดี๋ยวจะพาไปสนทนากับพี่สุทนถูกเลขบ้างหรือเปล่านะครับพิมพ์คำว่ารอ FC เด้อรอนะครับ รอเลขอาจารย์ปริศนาเด้อนะครับเดี๋ยว งวดนี้ถูกเต็มๆเลยนะครับ3443นะกลับให้พร้อมนะ3443เป็นเลขวันละสังขารหลวงปู่นะครับ นาวพศ2534หรือ43นะครับสลับไปกลับมานะครับ เลขไม่เยอะนะครับสาธุเดี๋ยวรอพิมพ์คำว่ารอนะครับ สวัสดีครับพี่สุทน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นยังไงถูกเลขบางงวดที่แล้วอาจารย์ปริศนาให้เต็มๆเลย ได้ซื้อไหม
ให้ถูกแล้วเลขจะไม่ถูก
ซื้ออยู่บ่
ซื้ออยู่ซื้อ3ตัว
ซื้อตัวไหน
443
443
กับ595
595
ซื้อแต่3ตัว
ซื้อแต่3ตัว
2ตัวไม่ได้ตัดเอา
เลขพี่สุทนวันนั้นให้เลขอะไรนะวันที่บอกว่าพี่สุทนชอบเลขอะไรบอกว่า
95
95ใช่ไหม
ครับ
595บอกก่อนนะ
595นะ
ซื้อแต่3ตัวเลย
3ตัว
ก็เลยไม่ได้เหมือนเดิม
ไม่ได้เหมือนเดิม
โอ้โนทำบาปพี่สุทนที่ไม่ได้เหมือนเดิมแล้วอาจารย์ปริศนาท่านว่าจะมาวันไหนที่จะให้เลขต่ออีก
ไม่รู้
อ่ะพี่ทนเข้ามาร่มเลยอ่ะ นี่เด้อพี่สุทนนะครับคนเฝ้ากระท่อมสูงหลวงปู่สวงนะครับ อ่ะ นั่งนี่ก็ได้อ่ะ เห็นว่างวดนี้ได้ เสียมสีปิงจับปิงปองแล้วบ่
จับแล้วเนี่ยได้เลขอะไรบ่
ได้เลขอะไรจำได้ไหมเพื่อ FC เป็นแนวทาง พอเลขที่แล้วจับถูกใช่ไหม95 95ใช่ไหม
มันจะถูกอีกบ่เนี่ยมันไม่ถูกไม่ต้องบอกเราก็จะด่า
จะได้อะไรก็งวดที่แล้วเข้างวดนี้ก็ต้องเผื่อเข้า3งวดเนาะ
ได้อะไรได้อะไรตอนนั้น ได้710
710
เลขทูบ เลขทูบก็เลขอะไรวะ
คิดดูดี710 FC พิมพ์ให้หน่อยเด้อจ้ะ เลขอะไรพี่ซน
ซีมซีได้65
เสียมซีได้65เลขทูบโอ้เลข
เลขทูบได้อะไรบ่นั่นไปดูอ่ะ
ตรงไหน
อย่าง
ตามพี่สนไปดูนี่อ่ะ โอ้เดี๋ยว อันนี้เด้อกระท่อมสูงหลวงปู่สวงนะ FC นะเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยว มีวาวเยอะนะช่วงนี้มีวาวเยอะนะพี่สน นะครับอ่ะ เราตามไปดู จ้าพี่
โอ้เลย
ไหน
1 1 5 2โอ้1 1 2 5ว่าเพชร
หนึ่ง
125นี่
นี่บอกจุดตรงงวดเลยบ่นี่
ตะมวด 125เด้อ
1 1 2 5 1 1 เลขทำไมมันเอียงเอียงอย่างนี้นะ
125 ชัดไหมหนึ่ง
1 1 2 5โอ้เลข5ชัดอยู่อ่ะ FC แคปหน้าจอ1 2 5แล้วพี่จับปิงปองด้วยบ่
125 จับปิงปองกันได้
65บ่
ไหม710
ปิงปองใน710
ก็ซิมซีได้65
65อันนี้จุดทูบได้125 FC เด้อพี่สุทนงวดที่แล้วเข้า95เต็มๆนะครับ สาธุสาธุนะครับ พี่สุทนกระท่อมสูงนะครับ สาธุสาธุ นี่เด้อนะครับ IFC นี่กระท่อมสูงมาจุดตรงที่หลวงปู่เคยขี้เคยเยี่ยวตรงนี้นะครับ สาธุสาธุกระท่อมสูง หลวงปู่สวงครับ บ้านจบกตำบลตะวังอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ หลวงปู่นะครับบรรทมนะครับ ห่มผ้าอย่างดีนะครับหลวงปู่บรรทม อันนี้ของ คุณพี่เจ๊จันเพญนะครับที่เป็นเจ้าภาพนะครับ สาธุสาธุเด้อนะครับ ขอบคุณ FC ที่ซื้อผ้าห่มไหว้หลวงปู่ด้วยนะครับสาธุสาธุ กระท่อมสูงก็จะมี ร่องรอยนะครับที่หลวงปู่นี่ไง FC 4นี่นะครับ4เลขก็ยังอยู่3 4แต่มองเป็น4 3 4 2ก็ได้นะครับ เลขก็เข้าเต็มๆเลยครับนี่ สาธุ สาธุสาธุเด้อนะครับ
เอาแล้วเขาไม่มีใครซื้อหรอกโทรไปนู่นโคราชก็
สาธุสาธุ สา สาธุ อันนี้ได้เลยหลวงปู่เผาเองนะครับ ตัวนี้
แก้วก็ไม่ซื้อมา
รู้เผาว่านี่คือกระท่อมหลวงปู่เคยอยู่จริงๆหลวงปู่เผาก็เลย
เลขธูปก็ไม่มีใครซื้อเลย
ให้ ทุกคนรู้ว่า เป็นสถานที่หลวงปู่อยู่จริง ๆ เผาให้เห็นชัด ของหลวงปู่เป็นร่องรอยที่เผาเอาไว้เป็นหลักฐานว่าเป็นของหลวงปู่สวงจริง ๆ นะครับ FC นี่ตรงนี้คือจอมปลวกที่ขึ้นมาเองไม่มีวันหมดนะครับ คือดินจอมปลวกที่ขึ้นมา เอาไปก็ยังไม่มีวันหมดออกมาก็ขึ้นมาอีกเรื่อยๆนี่ครับ เป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับ ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นคือดินจอมปลวกใครเอาไป แล้วก็ส่วนมากจะเพิ่มพูน มีเพิ่มพูนเป็นรวยนะครับร้อยพันเท่านะครับสาธุสาธุ FC ทุกคนทุกท่านเลยนี่เลขเราก็ได้แล้วนะครับ เลขก็เลขธูปนี่เด้อ FC นะครับอ่ะอีกดูอีกครั้งหนึ่งครับอ่ะสาธุเลขนี้ก็เลขนี้เด้อครับ 1125 125หรือเลข125นะครับปิงปองได้65นะครับ ได้65แล้วก็ CMC ได้อะไรเนาะปีกี้นี่170หรือเปล่านะครับ FC จำไม่ได้นะครับเอาประมาณนี้ก่อนก็ได้เลขของพี่สุทนนะครับ เดี๋ยวเลขอาจารย์ปริศนารอนะครับเลขอาจารย์ปริศนาแอดมาตามให้เด้อนะครับเลขอาจารย์ปริศนาเดี๋ยวแอดมาตามให้นะครับให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับร่ำรวยร่ำรวยเดี๋ยวแอดจะตามให้ทุกงวดเด้อสาธุสาธุลำลากันไปนะครับ ขอบคุณอีกครั้งที่ติดตามและรับชมให้กำลังใจช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจอีสานนิวและเพจขุมทรัพย์พญานาคนะครับ ทุกแฟนฟอร์มที่เข้ามาติดตามรับชมที่กดแชร์กดไลค์และกดสนทนากันนะครับ สาธุคอยรวยๆขอบคุณครับ สวัสดีครับผม